ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีจัดฉลองครบรอบหนึ่งปีจัดงานสุดยิ่งใหญ่แทนคำขอบคุณภายใต้คอนเซปต์ฉายความสุขครบทุกเสน่ห์จันทร์ตอกย้ำการเป็นพื้นที่แห่งความสุขสำหรับชาวจันทบุรีครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเดินทางไปเป็นประธานในการฉลองครบรอบหนึ่งปีศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีโดยมีนายขวัญชัยบุญอารีผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยนางสาวสาวนีคนกล้าผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีนายอุกฤษวงศ์ทองสาลีประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก โดยสำหรับการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการมอบของขวัญให้กับชาวจันทบุรีได้สัมผัสกับเสน่ห์ของความเป็นจันทบุรีครบทุกมิติภายใต้คอนเซปต์จันฉายฉายความสุขครบทุกเสน่ห์จันทร์โดยกำหนดจัดงานตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในงานจะประกอบด้วยโซนที่เป็นเสน่ห์สำคัญของจันทบุรีครบรสทุกเสน่ห์อาหารจันทบูรณ์ผลไม้เลื่องชื่อและอาหารเลิศรสจากร้านดังของจันทบุรีเช่นทุเรียนหมอนทองและทุเรียนสายพันธุ์พื้นเมืองในจังหวัดจันทบุรีนอกจากนี้ยังมีร้านค้าจากชุมชนขนมแปลกจันทบูรณ์หนองบัวแล้วก็เมนูอาหารจันทบูรณ์เลิศรสรวมถึงกิจกรรมทำผ้ามัดย้อมโทนจันทร์เป็นสีต่างๆซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรีเช่นเปลือกมังคุดดินจากเหมืองพลอยดอกดาวเรืองซึ่งเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้เข้ามาทำกิจกรรมด้วยตนเองนอกจากนี้ก็มีคอนเสิร์ตจากศิลปินดาวรุ่งมามอบความสุขให้ตลอดระยะเวลาการจัดงานครับ